ยังคงเป็นประเด็นร้อนนะคะสำหรับเรื่องของ The Icon Group ที่ผู้เสียหายเนี่ยเป็นพันๆคน แล้วก็ความเสียหายเนี่ยมูลค่าหลายร้อยล้านบาทนะคะ และเหล่าบรรดาบอสบอสทั้งหลายเนี่ยทั้ง สิบแปด บอสเนี่ยก็ถูกจับแล้วก็ถูกฝากขังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยแอนจะพาไปย้อนรอยกันหน่อยค่ะ เพราะว่าไอ้คดีลักษณะแบบนี้เนี่ยที่เขาเรียกว่าฉ้อโกงเนี่ยนะคะ มันไม่ได้เพิ่งเคยเกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะ แต่ว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งทาง พี พี ที วี เนี่ยเขาก็ได้รวบรวมมาแอนก็เอามาเล่าต่อให้ทุกคนได้ย้อนรอยกันหน่อยนะคะ อันดับแรกนี่เลยจ้า ใครจำกันได้บ้าง แม่ชะม้อยนะคะ แชร์แม่ชะม้อยเนี่ยเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ แอนยังไม่เกิดเลยค่ะทุกคน โดยเป็นการหลอกระดมทุนรถขนน้ำมัน ซึ่งอ้างผลตอบแทนสูงถึง หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเลยทีเดียวนะคะ จนมีผู้เสียหายเนี่ยจำนวน อื้อหือ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบเอ็ด คน มูลค่าความเสียหายรวมเป็นเงินทั้งสิ้นเนี่ยนะคะ สี่พันห้าร้อย กว่าล้านบาท ซึ่งย้อนกลับไปอ่ะตั้งแต่สมัยยังไม่เกิด โอ้โห สี่พัน กว่าล้านในยุคนั้นนี่มันเยอะมากเลยนะคะ ก็กล่าวหาแม่ชะม้อยนะ ทิพ ทิพโสหรือประเสริฐศรีหรือที่ประชาชนเรียกติดปากว่าแม่ชะม้อยนี่แหละนะกับพวก ในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนแล้วก็ฝ่าฝืนพรก.การกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนนะคะ ซึ่งแม่ชะม้อยเนี่ยนะจ๊ะจำคุกอยู่ในเรือนจำเพียงแค่เจ็ดปีเท่านั้นเองค่ะทุกคน จากโทษน่ะ โทษจำคุกเนี่ยนะ แสนกว่าปี หนึ่งแสนเอาตรงๆเลยนะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ปีนะคะ แต่จำคุกจริง เจ็ด ปี จ้า <laughs> นะ ต่อมาค่ะ อ่า นี่ คนนี้ คนนี้ อันนี้เกิดทันอยู่จ้ะ รู้เรื่องอยู่นะคะ เอกยุทธ์อัญชันบุตร เขาเรียกในยุคนั้นคือแชร์ชาร์เตอร์ เรื่องเนี้ย อ๋อ อีตอนเกิดเรื่องแชร์เนี่ย เพิ่งเกิดนะคะ แต่เอกยุทธ์อัญชันบุตรเนี่ยรู้จักตอนยุคคุณยิ่งลักษณ์นะคะ อ่ะ แต่อีแชร์ชาร์เตอร์เนี่ยเขาเกิดขึ้นแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะคะ เพิ่งเกิดเลยจ้ะ โดยตัวการสำคัญเนี่ยนะคะก็คือ นายเอกยุทธ์อัญชันบุตรเจ้าของบริษัทชาร์เตอร์อินเวสเมนต์จำกัด ก็มีการชวนคนเนี่ยไปลงทุนซื้อสินค้าโภคภัณฑ์แล้วก็เงินตราต่างประเทศมาเก็งกำไร แล้วก็อ้างว่าให้ผลตอบแทนถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนี่ สูงกว่าแม่ชะมอยขึ้นไปอีกนะคะ หรือ หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอ่ะ ท้ายที่สุดเป็นยังไงคะ คนก็หลงเชื่อแล้วก็ร่วมลงทุนเป็นจำนวนมาก รวมมูลค่าความเสียหายเนี่ยกว่า ห้าพัน ล้านเลยนะคะ คดีนี้นายเอกยุทธ์เนี่ยหลบหนีคดีไปต่างประเทศนะคะ จนคดีหมดอายุความนั่นแหละค่ะ ก็ค่อยกลับมาประเทศไทยแล้วก็มาเสียชีวิตในปี ห้าหก ด้วยสาเหตุถูกอุ้มฆ่านั่นเองนะคะ ต่อมาแชร์แม่เสมาฟ้าครามค่ะ คดีนี้เนี่ยเกิดขึ้นช่วงปลายปี สองเก้า นะคะ โดยนายพรชัยสิงหเสมานนท์เป็นเจ้าของหมู่บ้านเสมาฟ้าคราม เจ้าของโครงการบ้านจัดสรรราคาถูก เจ็ดร้อย ยูนิต บนเนื้อที่ สามร้อยยี่สิบ ไร่ ตั้งอยู่ที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะคะ นายพรชัยเนี่ยเขาจัดระดมเงินทุนนอกระบบขึ้นมา หลังจากโครงการบ้านจัดสรรเนี่ยประสบปัญหาเรื่องการเงิน โดยมีผู้ที่เข้าร่วมแชร์จะได้รับผลตอบแทนสูงถึงเดือนละ สิบห้าจุด เอ่อ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สูงขึ้นไปอีก อ่า สังเกตมันมีวิวัฒนาการ คือต้องให้ผลตอบแทนที่สูงขึ้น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 ไปอ่ะ ในการที่จะแบบล่อหลอกลวงคนให้แบบหลงเชื่อเข้าไป หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอะค่ะ ทุกคนคิดดูก็แล้วกัน แล้วก็โฆษณาชวนเชื่อแบบอย่างมากเลยนะ ก็เลยทำให้ผู้คนก็หลงเชื่อแล้วก็เข้ามาร่วมลงทุนกันเป็นจำนวนมาก แต่ต่อมาเพียงแค่สองปีเท่านั้นละค่ะ อีแชร์เสมาฟ้าครามนี่ก็เป็นอันต้องจบลงนะคะ เพราะว่านายพรชัยไม่มีเงินจ่ายดอกเบี้ยแล้วจ้ะก็ดอกสูงซะขนาดนั้นเนี่ยนะคะ ซึ่งมูลค่าความเสียหายของคดีนี้จิ๊บจิ๊บหกร้อยเอ็ดล้านเท่านั้นเองนะคะ ที่สุดแล้วก็ด้วยความมันสองปีอะเนาะ ธนาคารก็เข้ามายึดทรัพย์สินที่จำนองไว้ นายพรชัยก็ถูกจับดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหาฉ้อโกงประชาชน ต่อมาค่ะ แชร์บลิเซอร์ อ่า อันนี้เกิดขึ้นระหว่างปี สามสี่ ถึง สามเจ็ด บริษัท บลิเซอร์ อินเตอร์กรุ๊ป จำกัดนะคะ ดำเนินธุรกิจในรูปของการจัดสรรวันพักผ่อน เออ นี่มารูปแบบใหม่ ให้สมาชิกแบบเฉลี่ยสิบปีละ สี่ วัน สี่ คืน อ่า คุณก็ไปเลยจะไปพักโรงแรมที่พักอะไรที่บริษัทเขากำหนดไว้ทั้งหมดมันมี สิบสี่ แห่งทั่วประเทศในระยะเวลา ยี่สิบ ปี ก็จะแบ่งสมาชิกออกเป็น สอง ประเภทก็จะมีแบบบัตรเงิน อันนี้เสียค่าสมาชิกเนี่ย สามหมื่น บาท บัตรทองเสียค่าสมาชิก หกหมื่น บาท แล้วก็หากว่าผู้สมัครจัดหาสมาชิกเข้ามาร่วมโครงการ นี่มันมีความแบบ ลูกข่าย อ่า ลูกข่าย เครือข่ายนะ หามา หาสมาชิกมาเข้าร่วมโครงการ จะได้ค่าตอบแทนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีคนหลงเชื่อไปเนี่ย สองหมื่นสี่พัน กว่ารายนะคะ มูลค่าความเสียหายเนี่ย แปดร้อย กว่าล้าน ท้ายที่สุดเป็นไงคะ แชร์วงนี้ก็ล่มสลายสิจ๊ะ เพราะบริษัทบลิเซอร์เนี่ย มันไม่มีสถานที่พักของตัวเองค่ะ แล้วก็ไม่มี อ่ะ แล้วก็ในปี ห้าหก เนี่ย ศาลอุทธรณ์มีคำตัดสินให้จำคุกจำเลย สาม คนที่เกี่ยวข้องกับคดีแชร์บลิเซอร์ ซึ่งเป็นกรรมการที่มีอำนาจในบริษัทฐานฉ้อโกงประชาชนนะคะ จำคุกแสนสองหมื่นกว่าปีจ้ะ แต่ตามกฎหมายเมื่อรวมโโทษทุกกระทงแล้วเนี่ยให้จำคุกได้ไม่เกิน ยี่สิบ ปีนะคะ ขณะที่จำเลยบางส่วนก็หลบหนีไป นี่จริงๆมีอีกเยอะเลยนะคะ ทั้งแชร์ลูกโซ่ยูฟัน แล้วก็นี่ อันนี้ยุคนี้ก็คงจำกันได้ แชร์แม่มณีนะ ก็จะเห็นว่าอ๋อแล้วก็อันนี้อีกคดี Forex ทรี ดี อันนี้ก็คือล่าสุดเลยเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้น เราบางทีก็ต้องจำเป็นบทเรียนไว้เหมือนกันนะคะ อะไรที่ให้ผลตอบแทนที่มันสูงเกินจริงเนี่ยแน่นอน เราเราต้องแบบชั่งใจนิดนึงว่า เอ๊ะ มันจะใช่เหรอ แบบเอ๊ะต้องเอ๊ะนิดนึงค่ะ เพราะบางทีถ้าเราแบบ ไปแบบ ไปตาลุกวาวอะกับไอ้ผลตอบแทนหรือกำไรที่มันสูงมากๆ เราก็อาจจะมีจุดจบแบบนี้ก็ได้นะคะ